เฮ้ย ไอ้ซันติ เอ็งเคยเจอน็อตตัวบักเอฟที่ขันจนมือแทบหลุดยังไม่แน่นปะวะ
โหยอย่าให้พูด วันก่อนขันน็อตแท่นแม่พิมพ์ที่โรงงานเฮียคณินนะ ก้มจนปวดหลัง สุดท้าย ไม่แน่นจ้า
เออ นี่เลยเว้ย Torque Multiplier จาก ToolShop แปดแปด เครื่องเพิ่มแรงบิดขั้นเทพ ขันหรือคลายน็อตแรงสูงแบบไม่ต้องออกแรงเยอะ
เฮ้ย ของดีจริงดิ
ของจริงดิ มันใช้ระบบเกียร์ทดแรง ขันทีเดียวน็อตแน่น เหมือนโดนกาวตาช้างป้ายอ่ะ
แล้วมันเหมาะกับงานแบบไหนวะ
เพียบเลย งานก่อสร้าง ขันโครงเหล็ก งานยานยนต์ ขันล้อรถบรรทุก งานพลังงานในโรงไฟฟ้า หรือเครื่องจักรโรงงานโหดๆก็ได้หมด
แล้วถ้าขันน็อตเบอร์ไม่เท่ากัน ต้องซื้อหลายตัวปะ
ไม่ต้องห่วง เขามีให้เลือก แปด รุ่นตามช่วงขนาดของเบอร์น็อต หรือถ้าเอ็งรู้แรงบิดที่ต้องการ ก็ง่ายเลย เลือกรุ่นตามในเว็บ บอกเลย แถมในเว็บ toolshop แปดแปด ดอท คอม มีตารางให้ดูด้วยนะ เลือกง่ายจัด
โอ้โห เอาใจใส่ขี้เกียจอย่างเราเลยนะ
ยังไม่พอ แรงบิดสูงสุดถึง สองหมื่น นิวตันเมตร ความแม่นยำ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์วัสดุโคตรทน มีรับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมบริการหลังการขายด้วย
แบบนี้ต้องไปสอยมาลองแล้วปะบอล
ไม่ต้องรอละ ไปเลยที่ ToolShop แปดแปด หรือกด LINE แอด แอท แซด โอ ไอ สามศูนย์ศูนย์เก้า โอ บอกเลย ขันน็อตคราวหน้า ง่ายจัด ไม่เจ็บไหล่แน่นอน จัดไป จัดไป จัดไป